พจมานนะรู้จักไหมพจมานน่ะ รู้จักไหมคะ เห็นตะกร้านี่ไหม อันนี้น่ะเห็นไหม ฉันปลูกมันเองเลยนะ บ้าจริงมันกินไม่ได้นะ มันต้องแกะเปลือกมันก่อน มันแกะไม่ออกฉันไม่กินมันแล้ว โอเค ก็เราก็ไร้สาระมากันพอแล้วนะเรามาเข้าเรื่องกันเลย เรื่องของฉันมีอยู่ว่าสมัยที่ฉันยังเป็นเด็กๆไม่สิไม่เด็กแล้วนะสิบเจ็ดแล้วฉันโตแล้วนะ สมัยที่สิบเจ็ดนะ ฉันต้องเดินทาง ที่อยากฟังไหม ฉันต้องเดินทางไปรับมรดกของพี่ชายเนี่ย แต่ฉันไปไม่เจอพี่ชายเลย ฉันเจอแต่แม่เลี้ยงใจร้ายน่ะเขาใจร้ายมากนะฉันเสียใจจังเลย ฉันเสียใจเลย ฉันเจอแต่แม่เลี้ยงอ่ะตั้งแต่วันนั้นนะฉันถูกแม่เลี้ยงใช้งานอย่างหนักเลยมันหนักมากๆเลย มันบ้าจริง แต่แล้ววันหนึ่ง ที่บ้านทรายทองก็ได้มีการจัดงานเลี้ยงขึ้นรู้ไหมงานเลี้ยงอะไร อยากรู้ไหม งานเลี้ยงให้เจ้าชายดูตัวน่ะ แต่ แต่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 ฉันไม่ได้ไปหรอกนะ แม่เลี้ยงให้ฉันไปเพราะอะไรนะหรอ เพราะกลัวฉันสวยไง ฉันเสียใจมากที่แม่เลี้ยงไม่ให้ฉันไป ฉันร้องไห้อย่างหนักเลยฉันร้องไห้เลยฉันเสียใจ แต่แล้วก็เหมือนโชคเข้าข้างฉัน มีนางฟ้าตัวเล็ก ข้างๆฉัน แล้วนางฟ้าทำยังไงนะหรอ นางฟ้าได้พาฉันบินไปยังปราสาทเจ้าชายไงณปราสาทเจ้าชาย เมื่อไหร่คนที่ฉันรอจะมานะฉันรอนานแล้ว ฉันอยู่นี่ไง อยู่ตรงหน้าท่านน่ะ ฉันไม่เคยสนใจฉันเลย ท่านลองมองดูเก่าสิ ฉันฉันก็อยู่ตรงหน้าท่านไง จริงสินะ อยู่ตรงหน้าฉันไง และแล้ว ฉันกับเจ้าชายก็ได้พบรักกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จบค่ะ
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่านะคะ มีคนเดียวก็เล่าละครจบทั้งเรื่องได้
เออ
โอ้ my god
ลูกโป่งหมดแล้วเสียโอกาสแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับลูกโป่งถ้าใครอยากจะให้กำลังใจเนี่ยเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเรามาประมูลลูกโป่งนะครับที่จำหน่ายด้านหลังด้วย
เอ๊ะ เอาเป็นว่านะคะเราให้ผู้เข้าแข่งขัน